สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะคะอ่ายังไงอาจารย์อยากรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีกระดิ่งสองขีดกริ๊งกริ๊งให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้ยังมีสมาชิกเก่าๆที่เอ่อยังไม่ทราบกับการกลับมาก็ช่วยกันแชร์ไปนิดนึงนะคะ จะได้ทราบว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะจ๊ะนะประมาณนี้ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายนะคะ อดีตอาจารย์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ สาขาบางขุนนนท์เนาะแล้วก็เป็นอดีตเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณแต่ช่วงนี้อาจารย์หยุดพักไปก่อนเพราะว่าเนื่องจากสภาวะเรื่องของโควิดเนาะมันอาจจะทำให้เออเราไม่สะดวกไม่พร้อมนะคะ อาจารย์ก็เลยเปิดสอนที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ แล้วก็มีการสอนแบบส่วนตัวนะคะ แล้วก็ส่วนรวมด้วยท่านใดสนใจก็เข้ามาสมัครนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ วิชาที่อาจารย์เปิดสอนหลักๆเลยเนี่ยก็จะอาจจะเป็นดาวนำโชคนะคะ เพราะว่ามีสมาชิกมาเรียนแล้วเขาบอกว่าโอ้โหอาจารย์วิชาของอาจารย์นี่สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงนะคะ ก็ทำให้เขาอะค่ะถูก เขาบอกว่าเขาได้เงินค่าเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แสดงว่ายินดีด้วยนะคะ ประมาณนั้นเนาะสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะเรียนก็กิงกันกันกิงกังกันเข้ามานะคะ ที่หมายเลขนี้เลยเนาะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ กิงกังกันเข้ามาว่าอาจารย์อยากจะเรียนวิชายี่สิบสี่เจ็ดตัวโง่เออหรือก็ว่าไปเนาะเออแม้กระทั่งวิชาดาวนำโชคนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าก็ต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกหลาย ๆ ท่านที่รวยรวยปังๆไปนะคะ โดยเฉพาะงวดนี้นะคะ ก่อนอื่นเราคงจะต้องมาดู ในส่วนของ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปี หกห้า เพื่อย้อนสถิติกลับไปดู แต่ว่าจะย้อนทั้งหมดคงไม่ไหวต้องบอกก่อนนะคะ คงจะไม่ไหวให้สมาชิกกลับไปดูงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะนะคะ ซึ่งงวดนั้นอาจารย์มีแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในในในทุกงวดที่ผ่านมาทั้งหมด ยี่สิบสอง งวดที่เข้านะคะ แต่ว่า วันนี้อาจารย์จะย้อนแค่เพียงเล็กน้อยเพื่อให้ดูกันนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ไม่ย้อนไม่ได้ย้อนกลับไปดูเนาะนะคะ อาจารย์เริ่มที่งวด สิบหก ตุลาคมเลยละกันเนาะ นะคะ สิบหก ตุลาคมเลยละกันนะ เพราะว่าถ้าย้อนเยอะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะคะ สถิติของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปี หกห้า งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข ห้า กับเลขหนึ่งเนาะ เลขที่ออกคือ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ล่างของรัฐบาลค่ะ และธกสนะคะ อาจารย์ให้ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ บนของธกสและ เจ็ดสองสองเจ็ด ของล่างของธกสค่ะนะจ๊ะซีบอกให้เนอะต่อไปค่ะงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข ห้าเจ็ด นะคะ ก็จะออกออมสิน ห้าเจ็ด บนตรงๆค่ะ และ เจ็ดศูนย์ ของรัฐบาลล่างตรงๆเช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็ งวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหกเนาะเลขที่ออกคือหกสี่ตัวแรกเลยเป็นหกสี่ล่างของรัฐบาลตรงๆค่ะและห้าสองสองห้าของออมสินค่ะต่อไปนะคะงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะอาจารย์ให้เด่นนะคะอ่าก็คือแปดศูนย์ออกศูนย์แปดล่างนะคะและสามตัวล่างของอาจารย์เนาะอันนี้ช็อตเด็ดเลยนะคะอาจารย์ให้แปดห้าศูนย์แต่เลขที่ออกคือแปดศูนย์ห้าไอ้ยะแม่อะไรจะขนาดนั้นนะจ๊ะอ่าต่อไปค่ะงวดของวันที่สิบหกธันวาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหนึ่งค่ะนะคะหนึ่งอะไรเลขหนึ่งนะคะไปออกหนึ่งสี่นะแต่ว่าอาจารย์ให้ถูกคือสามเก้าก็คือเก้าสามบนของรัฐบาลและเก้าสามล่างของธกสค่ะนะจ๊ะสีบอกให้ต่อไปนะคะงวดอ่ะเรามาดูงวดของปีหกหกกันดีกว่าเนอะวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะจ๊ะ สิบเจ็ดมกราคมเข้าอีกแล้วเหรออาจารย์ จะรอใหญ่รอช้าอยู่ใหญ่ล่ะนะคะข้างล่างอาจารย์ให้เจ็ดสี่สี่เจ็ดล่างของรัฐบาลและสองสามสามสองของธกสล่างค่ะนะจ๊ะก็บอกได้เลยว่าน่าชื่นอกชื่นใจนะคะสำหรับปฏิทินปีหกหกของเรานะคะในงวดของปีหกห้าเอาหกสี่ก่อนละกันเนาะหกสี่นะคะถูกไปทั้งหมดยี่สิบงวดปีหกห้าถูกไปทั้งหมดยี่สิบสองงวดปีหกหกนะคะจะกี่งวดเรามานั่งนับกันค่ะสำหรับสมาชิกที่มีอยู่แล้วลองงัดเข้ามาดูซิว่าอาจารย์พูดถูกหรือไม่นะจ๊ะนะแล้วงวดนี้นะคะอาจารย์ก็ใครใครเอาเล่มปีหกหกไปเนี่ยไปทินปีหกหกเนี่ยค่ะนะคะก็จะได้ของปีหกห้าไปด้วยอีกหนึ่งเล่มนะคะเพื่อเอาไปดูว่าเออเป็นแนวทางว่าเลขตัวไหนสถิติการเข้าเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าปีหกห้าบอกก่อนว่ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วก็หมดเลยนะคะเพราะว่าเออมันเออมีหกห้านะคะมันทำมาเยอะนะคะแต่ปีหกหกบอกเลยนะคะว่าทำมาน้อยหมดและหมดเลยแน่นอนค่ะนะคะไม่ค้างตึงแน่นอนเพราะว่า คาดคะเนตัวเลข พลาดไปนิดหนึ่งเนาะสำหรับสมาชิกที่อยากจะเข้า วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายนะคะ ก็สามารถเข้ามาทัก ไอ ดี ไลน์ กับอาจารย์ต่ายได้นะคะบูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นไหมเศรษฐีซึ่งไหมเศรษฐีเนี่ยมีข้อดีของมันคือมันมีตัวเลขขึ้นนะคะ Amazing มากๆนะคะบางท่านก็เอาไปเสเอาเอาไปเสี่ยงโชคก็มีนะคะอันนี้คือตัวนำโชคเลยเนาะนะคะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะได้สูตรหนึ่ง หนึ่งงวดเอ่อหนึ่งสูตรใช้ได้ตลอดชีพนะคะและได้ส่วนลดอีก ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าสามเส้นอาจจะเป็นหยกเขียวนะคะ tiger eye นะคะหรือปีเสียเปลี่ยนเอ่อปีเสียเปลี่ยนสีหรืออาจจะเป็นหยกน้ำผึ้งนะคะบางท่านบอกว่าไม่เอาอยากได้เป็นรูปประคำเอาไว้เอ่อนับสวดมนต์ก็เป็นเส้นนี้ได้เลยนะคะมีทั้งหยกเขียวแล้วก็เอ่อ มีหลายแบบอะค่ะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเข้ามานะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้ดูนะคะส่งรายละเอียดเข้าไปดูให้คุณเลือกและตัดสินใจว่าคุณอยากได้แบบไหนเนาะเนี่ยค่ะอย่างที่อาจารย์ใส่อันนี้นะคะท่านใดชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นทองคำแท้ใส่เข้าไปได้สวยงามงดงามมากๆเลยนะคะแบบนี้เนาะนำโชคนำชัยให้กับท่านให้รวยๆเฮงๆปังๆอย่างแน่นอนค่ะนะคะเรามาดูสถิติของเลขอ่า เอ่ออะไรดีอะ เลขดับก่อนละกันเนาะ เลขดับบนนะคะเลขดับบนของงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกหกเนาะเราจะเห็นว่างวดงวดที่แล้วเนี่ยมันออกสี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเราไม่มีนะคะศูนย์ หก เก้า หนึ่ง สี่ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า แปด อ่านี่นะคะซึ่งหมายความว่าเลขดับบนเราไม่มาก็แสดงว่าดับเอาอยู่ดับเอาอยู่อีกแล้วอีกแล้วเห็นไหมคะสถิติของเราเนี่ยซึ่งเลขดับบนของเราเนี่ยต้องบอกเลยนะคะเข้าตากรรมการมากเลยนะคะเพราะว่า หลุดต่อเนื่องกันมาเป็นระยะยาว <laughs> นะคะยาวจริงๆค่ะไม่เคยหลุดเลยเนาะหลุดน้อยมากนี่นะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะแอดมินหัวเราะค่ะนะคะ ต่อไปนะคะเลขดับล่างค่ะงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะออกเก้าสองเนาะนะคะมีไหมตึ๊ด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 ไม่มีค่ะนี่ดูสถิติกันก่อนเนาะแสดงว่าดับล่างของเราเอาอยู่อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะคะต่อไปค่ะ อ่า เลขเด็ดตาทิพย์งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเนาะก็อันนี้เราก็ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเลขวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยอาจารย์บอกว่าเลขสองคือนางสาวไทยสมาชิกบอกอาจารย์ขอเลขนางสาวไทยขอเลขนางสาวไทยนะคะเลขพระเอกนางเอกไม่เอามันไม่เข้ามันสู้นางสาวไทยไม่ได้เลยนะนางสาวไทยสุดติ่งกระดิ่งแมวออกสองสองอะไรสองเก้าเก้าสองอาจารย์ขอหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะสองเก้าเก้าสองเท่านั้นเองค่ะแล้วก็สี่นะคะลองนางสาวไทยออกไหมโอ้ค่ะออกอะไรสี่หนึ่งหนึ่งไอ้ยะนะคะประมาณนั้นเลยเนาะและเอ่อสามตัวล่างละออกไหมล่ะอาจารย์มันก็ยังคงอยู่ตรงนั้นแหละหนึ่งแปดหนึ่งนะคะและ สองอ่าสามตัวล่างหกสี่หกหก อ่ะไม่ใช่หกหกสี่เห็นไหมมันเวียนว่ายไปเกิดอยู่ไอ้ที่สามตัวนี้ทั้งนั้นเลยอือหือรอช้าอยู่ใหญ่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ด้วยละกันไอ้ยะนะคะมงลงแน่นอนค่ะเลขนี้นะคะอืมเนาะ แล้วก็ในส่วนของเลขอ่า อะไรอ่ะ อ่าสามตัวนะคะอ่าสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตรหนึ่งเบิ้ลหาไม่นะนะคะซึ่งหมายความว่าเบิ้ลหาของคุณน่ะสูตรหนึ่งเอาไม่อยู่นะคะงวดที่แล้วออกสี่หนึ่งหนึ่งไม่เข้าค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองนะคะอาจารย์บอกว่าเลขสี่นางสาวไทยไปดูที่ล็อกสี่ทันทีเลยค่ะมันออกอะไรสี่หนึ่งหนึ่งไอ้ยะตรงขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะอืมมันไม่ธรรมดามันสุดติงก็ดีแม่มันยอดมากมันยอดมากเลยจอดนี่นะคะแล้วรอช้าอยู่ไรเข้ามาเป็นสมาชิกของเราเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวเลยนะคะประมาณนั้นเนาะ อยากรวยอยากเฮงปังปังเข้ามาค่ะแล้วคุณจะไม่เสียใจกับสิ่งที่คุณเข้ามานะคะจากการหายหน้าหายตาไปไหนสถิติเดิมก็ยังคงเอาอยู่ไม่ทำให้คุณเสียใจอย่างแน่นอนนะคะเพียงแค่บูชาหินสามเส้นนะคะคุณก็จะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองเอาไปชื่นหน้าชื่นตานะคะชื่นใจเนาะประมาณนั้นเลยโดยติดต่อที่อาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกและ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้าค่ะสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจก็สามารถกินกังกันเข้ามาขอเข้า วี พี ขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปไปให้ขอสั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์น่าชื่นใจเหลือเกินเข้าขนาดนี้รอช้าอยู่ใดตอนนี้เหลือจำนวนน้อยแล้วนะคะหมดและหมดเลยนะคะประมาณนี้ค่ะนะคะมาช้าแต่ชัวร์ค่ะไอ้ยะนะอยากได้มาเลยค่ะง่ายนิดเดียวเนาะอ่ะเรามาดู ในส่วนของเลขเมื่อกี้ดับบนไปละเราก็มาดูดับล่างค่ะดับล่างนะในงวดนี้แตนแตนแตนแทนแทนแทนนะคะงวดดับล่างของเราดับคือเลขที่ไม่น่าจะมาหรือเลขไม่ต้องไปลงทุนให้เหนื่อยนะคะประมาณนั้นสิบหกกุมภาพันธ์ปีหกหกอาจารย์ให้ เลขดับก็คือ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ แปด แปด หนึ่ง หก ห้า แปด สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สาม แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะอ่า ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะหนึ่ง สอง สาม capture หนึ่ง สอง สาม capture หนึ่ง สอง สาม capture ถอยหลังอย่างรวดเร็วนะคะก็บอกว่า เลขไม่น่าเล่นไม่น่าลงทุนนะคะก็มีสมาชิกหลายท่านบอกว่าอาจารย์ลงเลขดับให้หนูหน่อยหนูอยากลดต้นทุนอ่าจัดไปค่ะจัดไปนะคะไม่ต้องรอรอใช้อยู่ใหญ่เนาะเอาไปลดต้นทุนกันเลยนะคะประมาณนี้ แล้วก็สมาชิกท่านใดที่อยากจะเรียนวิธีการเสี่ยงโชคยังไงนะคะซื้อลอตเตอรี่ยังไงให้ไม่ขาดทุนนุนทำไงล่ะก็เข้ามาสมัครเรียนนะคะเรียนเพียงแค่วันเดียวเองนะคะค่าเรียนก็แสนจะถูกพันเดียวค่ะนะคะกับการใช้สูตรตัวนี้เลยนะคะสูตรตัวนี้เนาะ จริงๆอาจารย์ก็ไม่คิดจะสอนเอาพูดพูดซะอย่างนั้นเลยแล้วใครจะไปเรียนอะไรอาจารย์ไม่คิดจะสอนเพราะว่าอาจารย์มองว่ามันง่ายนะคะทำไมล่ะก็มันง่ายอ่ะอืมทำยังไงล่ะให้มันรวยทุกงวดน่ะเออเนาะไม่จนไม่อับจนทำยังไงให้มันเข้าทุกงวดเลยลงทุนทีเดียวให้มันคุ้มไปเลยทำยังไงก็เออเนาะก็อาจารย์ก็ไม่สามารถจะมาพูดตรงจุดนี้ได้เนาะนะคะเดี๋ยวจะโดนไม่ได้น้อยนะคะก็แนะนำว่าท่านใดอยากสนใจก็เข้ามาค่ะเข้ามาเรียนวันเดียวนะคะหนึ่งวันคุณสามารถได้ความรู้มากมายเก็บกองกลับไปใช้กับตัวเองได้แล้วสามารถใช้ได้ทุก หวยอาจจะเป็นเอ่อเอ่อของธกสของออมสินหรือของอะไรก็แล้วแต่ฮานอยลาวอะไรก็ว่าไปเป็นแนวทางในการเลือกพิจารณาว่าควรจะอย่างรู้ฟ้าดินยังไงเออเนาะนะคะเออประมาณนั้นแต่รับรองค่ะว่ารวยอืมไม่รวยไม่เลิกนี่สโลแกนของเราเลยนะคะไม่รวยไม่เลิก นะคะประมาณนั้น แล้วก็อีกนโยบายหนึ่งที่เราขอกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่ออะไรนะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับอาจารย์ต่ายจะได้ผลิตผลงานดีๆเข้ามาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะกดแชร์นะคะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆอยู่ใต้คลิปนะคะช่วยกันแชร์ไปบอกกล่าวให้เพื่อนๆหลายๆคนได้รับรู้นะคะเพราะว่าบางท่านก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ออกคลิปแล้วนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็กดติดตามที่อยู่ใต้ข้างล่างหรือ subscribe นั่นเองที่มันมีคำว่า ติดตามแล้วก็มีพอกดปุ๊บมันจะเด้งกระดิ่งขึ้นมาสามอันนะคะก็กดกระดิ่งที่มีขีดสองขีดที่เขียนว่าทั้งหมดนะคะนะคะกดกลิ้ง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 นะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะคะประมาณนั้นเลยแล้วก็อีกอันนึงอยากจะรบกวนน้องยศทนเนาะขอความกรุณาไม่ต้องไปรบกวนอาจารย์ท่านอื่นนะคะเพราะว่าอาจารย์อัดรายการคนเดียวอาจารย์ท่านอื่นเขาไม่ทราบหรอกค่ะนะคะไม่ต้องไปรบกวนท่านอื่นเนาะเพราะเขาไม่ได้มาอัดรายการกับอาจารย์แล้วนะคะนะประมาณนั้นเพียงแค่คุณกดติดตามและคาคางสองขีดกิ้งเท่านั้นเองคุณก็จะทราบว่าอาจารย์ต่ายมาหรือยังหรือยังไม่มาคุณจะรู้ทันทีเลยนะคะช่วงไหนที่ออกช้าแต่ว่าอาจารย์ติดงานนะคะก็ยังมาทำงานให้มาอัดรายการให้คุณยังไม่ได้เนาะแต่ยังไงสุดท้ายมาไหมมาชัวร์ค่ะนะคะดังนั้นขอความร่วมมือนะอย่าไปรบกวนอาจารย์นู้นอาจารย์ท่านนู้นอาจารย์ท่านนี้มารายงานให้ฟังนะคะเพราะท่านไม่ได้ทราบเพราะอาจารย์อัดไม่ได้ไปรายงานพวกเขานะคะว่าวันนี้ฉันจะอัดรายการนะค่ะเผื่อใครถามอะไรเงี้ยไม่มีนะคะดังนั้นช่วยกันนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและกดระฆังที่มีสองขีดคลุ้งคลิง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 อ่านแสดงว่าระฆังหลายอันนะคะช่วยกันกดติดตามแล้วก็แชร์กันไปเพื่อว่าสมาชิกใหม่ๆหรือสมาชิกเก่าๆที่ยังไม่รู้จะได้ติดตามผลงานอาจารย์ต่ายได้วันนี้อาจจะต้อง bye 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 นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้เอารวยไปให้เข็ดเลยค่ะสวัสดีค่ะ